คุณผู้ชมคะที่พัทยาก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมเข้ามาท่องเที่ยวที่พัทยาจำนวนมากนะคะแล้วก็มีเศรษฐีทั้งในและต่างชาติหลากหลายรายนะคะที่มีเรือส่วนตัวแล้วก็มีการล่องเรือแล้วก็ไปจอดที่พัทยาค่ะซึ่ง Ocean Property ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเรือยอชต์ทุ่มงบประมาณ300ล้านบาทเพื่อปรับปรุงที่จอดเรือและระบบสาธารณูปโภคเพิ่มศักยภาพรองรับเรือเพิ่มเป็น550ลำพร้อมกระตุ้นความนิยมผู้รักเรือหรูจัดงานแสดงเรือในเดือนพฤศจิกายนนำเรือที่แพงที่สุด800ล้านบาทมาจัดแสดงค่ะ บริษัท Ocean Property จำกัดผู้ดำเนินธุรกิจให้บริการเรือยอชต์เตรียมจัดงาน Ocean Marina Pattaya Boat Show ครั้งที่ 3 งานแสดงสุดยอดเรือยอชต์ Luxury จากแบรนด์ชั้นนำของโลกโดยเรือที่มีมูลค่าสูงสุดที่จะนำมาจัดแสดงก็คืออยู่ที่800ล้านบาทค่ะในงานก็จะมีผู้ประกอบการมาออกแสดงสินค้าแล้วก็บริการมากกว่า100รายคาดว่าน่าจะมีผู้เข้าชมงานมากกว่า 6,000 คนและมีเม็ดเงินสะพัดในงานไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรีตั้งแต่วันที่ 27-30 พฤศจิกายนนี้ที่ Ocean Marina Yacht Club พัทยาค่ะ ส่วนภาพรวมธุรกิจของการเช่าเรือในปีนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเมืองเมื่อช่วงต้นปีนะคะส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวยุโรปลดลงเหลือประมาณ100คนต่อวันเท่านั้นจากปกติมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ500คนต่อวัน แต่เชื่อว่าช่วงไตรมาส 4 จะปรับตัวดีขึ้นโดยคาดว่ารายได้ปีนี้จะขยายตัวได้ร้อยละ 10 ถึง 20 ค่ะ บริษัทก็ยังคงเดินหน้าขยายการลงทุนใน Ocean Marina Yacht Club ที่พัทยาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยปรับปรุงที่จอดเรือและระบบสาธารณูปโภคเพิ่มศักยภาพการรองรับเรือได้ทั้งหมด550ลำใช้เงินลงทุน300ล้านบาทคาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ 1 ปีหน้าค่ะ ส่วนการที่กรมศุลกากรปรับลดภาษีนำเข้าในปีนี้ทำให้ราคาเรือลดลงจูงใจให้ลูกค้าซื้อเรือมากขึ้นแต่ก็อยากฝากไปถึงภาครัฐให้พิจารณาปรับระเบียบระยะเวลาที่เอาเรือไปใช้ในพัทยาจากเดิมอยู่ที่2สัปดาห์ขอให้ขยายเป็น2เดือนขึ้นไปค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่เรานำเรือเข้ามาตอนนี้ไม่ใช่เราหมายถึงต่างชาติที่เข้ามา เขาจะถูกจำกัดเหมือนกับมีวีซ่าอย่างเงี้ยค่ะคือเรือก็มีวีซ่าที่จะเข้ามาก็จะอยู่ได้ในเขตพัทยาอยู่ได้ไม่เกิน2อาทิตย์ แต่ว่าถ้าในที่อื่นเนี่ยบางทีจะได้เป็นเดือน2เดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรายืดระยะเวลาการให้เขาสามารถเรือลำนี้อยู่ในเมืองพัทยาได้นานขึ้น ตัวเขาเองก็ได้อยู่นานขึ้นเนี่ยมันจะเป็น win-win ด้วยกันทั้งคู่ เขาก็จะจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมคะเศรษฐกิจในเมืองพัทยาก็จะดีขึ้น
ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ระบุว่าลูกค้าของ Ocean Marina Yacht Club เป็นลูกค้าระดับ High-End ซึ่งตรงกับเป้าหมายของททท.ที่จะจับกลุ่ม High-End ให้มากขึ้นโดยเน้นไปที่การเพิ่มรายได้ผ่านการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมีการจับจ่ายซึ่งพัทยาถือว่ามีศักยภาพโดยปีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา10ล้านคนค่ะ
ขึ้นแล้วเราก็อยากจะส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความที่มีท่าเรือนะคะที่ทันสมัยมีการบริการมากนะคะมากมายแล้วก็มีสินค้าทางการท่องเที่ยวที่หลากหลาย แล้วก็เป็นจุดแข็งต่างๆ ของประเทศไทยนี่ก็จะทำให้ลูกค้านะคะที่เดินทางมาล่องเรือเนี่ยนะคะได้เข้ามาท่องเที่ยวไม่เฉพาะแต่การล่องเรือ เป็นกิจกรรมที่ทางกีฬาที่เขาชื่นชอบแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเที่ยวชมนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะทางทะเลเกาะของเราใกล้ๆนะคะพัทยาแล้วก็มีอาหารไทยนะคะหรือว่าสปานวดไทย หรือว่าจะมาซื้อของนะคะใช้จ่าย ซึ่งจะทำให้การเดินทางเข้ามาเนี่ยมีระยะเวลาพำนักนะคะได้นานวันขึ้น แล้วก็จะทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนภาพรวมปี 2556 มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาไทยประมาณ 26 ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.7 กระตุ้นการจับจ่ายกว่า 1 ล้าน2แสนล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 23 ค่ะ เมืองพัทยาก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ หลากหลายกิจกรรมเกิดขึ้นที่นั่นนะคะ กิจกรรมที่น่าที่จะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากๆ นั่นก็คือในเรื่องของการจุดพลุประเพณีของไทยอย่างประเพณีวันไหลต่างๆ ก็เกิดขึ้นที่นั่นนะคะ
ครับผม
แล้วก็รวมถึงกิจกรรมของการล่องเรือก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติมากๆ
ครับ
แต่อย่างที่บอกนะคะ 2 อาทิตย์ไม่น่าจะพอสำหรับการท่องเที่ยวที่นั่น
ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเมืองพัทยานั้นชาวต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทั้งมาท่องเที่ยวแล้วก็รวมทั้งการมาประกอบธุรกิจด้วยนะครับกลุ่มทุนต่างประเทศก็มาลงทุนเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ